เดี๋ยวมานั่งกันที่ระเบียงดอยครับ นี่ครับร้านระเบียงดอย ที่เราบอกว่าเราจะมาครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาแล้วครับ นี่ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ ตรงนี้คือร้านอาบป่านะครับ ที่ทำคลิปไว้ครั้งก่อนนะครับ นี่ร้านอาบป่า วันนี้ผมจะมากินข้าวนะครับพาลูกมาด้วย พาลูกมาด้วยนะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแม่ธินะครับ คนเยอะนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านที่เรา เคยพูดไว้ว่าจะมานะครับ ไปครับไปกันครับผม ไปกันเลยครับ อยู่ตรงนู้นนะครับร้านตรงนี้ ก็ร้านกับข้าวเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ร้านเมาเทนนะครับฝั่งนี้ขวามือ อ่ะเดินไปครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ร้านระเบียงระเบียงดาวนะครับระเบียงดอย พูดผิดนะครับนี่ร้านระเบียงดอย เราจะมานั่งกันที่ระเบียงดอยครับ นี่ครับร้านระเบียงดอย ที่เราบอกว่าเราจะมาครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาแล้วครับ ไปเข้าไปข้างในกัน ไปเลยครับ พอดีที่โคลนติดเท้าครับ ไปกันที่ระเบียงดอยครับผม นี่บรรยากาศทางร้านนะครับระเบียงดอย ดูบรรยากาศข้างหน้าครับ นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็กาแฟ ชามะนาว แล้วก็นมครับ นี่นะครับ แล้วก็เอ็นไก่ทอด นะครับได้มาละ เดี๋ยวขอรับประทานก่อนนะครับ ต้องขออนุญาตทุกท่านที่อยู่ในคลิปของผมด้วยนะครับ นี่คือร้านระเบียงดอยนะครับ ตรงอ่างเก็บน้ำแม่ธิ
นี่ลาเต้อะไรนะยิ้มค่ะ
ดูกันนี้
แบบนี้ให้ลาเต้
ตอนนี้ก็ ขอนั่งกินกันก่อนนะครับ นี่ ร้านระเบียงดอยนะครับระเบียงดอยตรงอ่างเก็บน้ำแม่ธิ คนเยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สอง สองพฤศจิกายนนะครับวันนี้ คนเยอะอยู่ มากหน้าหลายตานะครับ ก็ขออนุญาตทุกท่านที่อยู่ในคลิปของผมด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยต้องขออนุญาตด้วยนะครับ ก็สายมาก็คนจะเยอะนะครับตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสี่สิบสี่นาทีนะครับเที่ยงสี่สิบสี่นาทีก็คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆให้นะครับวันนี้ อันนี้เราก็ กินกันจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะกลับแล้ว
สามคนหนามแบบนี้มันสายสายสามคน สายสายนอกนอกเออน่ะเออ
ไปครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาหาที่อันนี้กันต่อนะครับ นะครับร้านระเบียงดอยครับผม เชิญทุกท่านมาได้เลยนะครับผม อ่านกันได้ไหมที่ร้านระเบียงดอยครับ ไปครับ ก็ผมขอปิดคลิปตรงนี้ข้างหน้าร้านระเบียงดอยนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ธินะครับ แล้วก็ข้างหน้าดูนะครับ ติดตามดูว่าผมจะไปที่ไหนกันต่อ วันนี้ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ